สิ้นปีนี้ใครมี goal หรือว่ามีเป้าหมายอะไรที่จะต้อง achieve มา อืมนะคะ อย่าเพิ่งเล่าเอาไว้ในใจ และเมื่อไหร่นะคะ ในหนังสืออคิดใหญ่ไม่คิดเล็กได้บอกว่านะคะ ขนาดของความสำเร็จของคนเรานะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของสมองนะคะ แต่ขนาดของความสำเร็จนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของความเชื่อ เชื่อมั่นในตัวเอง อืม อ่านหนังสือเยอะๆทุกคนเพื่อตอกย้ำความเชื่อของตัวเอง อ่านหนังสือจะทำให้เราดีขึ้นจริงๆลีเห็นหลายคนมากเมื่อก่อนลีไม่ได้เข้ามาในการอ่านหนังสือแบบเต็มตัวนะคะ จริงๆเหรอวะ <laughs> พูดพูดคนเดียว จริงๆเหรอวะ การการอ่านหนังสือมันทำให้คนมั่งคั่งขึ้นมาได้จริงๆเหรอวะ ลองอ่านดูนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่เหมือนพลังงานเราอะทุกคน เราจะไม่มีสังคมเพราะว่าเราเลือกเองรู้ไหมคะ นี่เป็นคนหนึ่งที่เลือกที่จะพัฒนาตัวเอง เลือกหัวใจตัวเอง เพราะว่าอยากได้แบบชอบนั่นแหละทุกคน อะไรที่เราชอบทำไปเถอะนะคะ แล้วเวลาที่เป็นตัวของตัวเอง คุณจะเหมือนกับได้เจอโลกใหม่นะคะ เอาเวลาที่เราไปพูดพื้น นี่ไม่ได้บอกว่าสังคมไม่ดีนะคะ แต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าเวลาพูดพื้น <laughs> ยี่สิบนาทีของเราเอามาอ่านหนังสือ ได้ยี่สิบนาทีการอ่านหนังสือได้เป็นสิบกว่าหน้านะทุกคน การอ่านหนังสือไม่ต้องอ่านให้จบวันเดียวนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบแปด หน้าลี่อ่านประมาณหนึ่งเดือน อ่านตอนเช้าช่วงเช้าหลังจากการ meditation อืม วันนี้ทุกคนมันหนักอึ้งนะคะ เหตุการณ์สถานการณ์ที่เราเจอ จะให้มาคิดบวก มันไม่ได้ใช่ไหม มันสถานการณ์หนักอึ้ง ให้เรามีปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ค่ะ ด้วยสถานการณ์ที่มันหนักอึ้งของโลก สามดี เราจำเป็นมากที่จะต้องมีทัศนคติให้กับตัวเอง ก่อนที่จะไปเป็นพลังให้ใคร จงเชื่อมั่นแล้วก็เป็นพลังให้กับตัวเองก่อนเสมอๆนะคะ เพราะว่าพลังในตัวของคุณอ่ะ ถ้าคุณเจอมันจริงๆอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรอ่ะ เหมือนคุณเป็น superwoman อ่ะ อืม ไม่เกี่ยวทั้งนั้น ถ้าวันนี้ยังไม่มีใครตายเพราะว่าหน้าที่ของคุณที่คุณต้องทำ คุณจงเป็นตัวของตัวเองค่ะนะคะ คือปรับเปลี่ยนมุมมุมมองความคิดนั่นแหละทุกคน เพื่อนรู้ไหมคะว่าการที่จะไปอ่านทำงานในทุกๆวันอะมุมมองหรือว่าโลกของคุณที่คุณมองตัวเองเนี่ยนะ คุณพูดกับตัวเองยังไง เวลาคุณพูดกับตัวเองรู้ไหมคะว่าคนที่เสียใจหรือว่าดีใจมากที่สุดอะคือจิตใต้สำนึกของคุณ อืม ถ้าเราทำงานคนเดียวอะทุกคนมันยาก เราไม่มีความเชื่อด้านดีให้กับตัวเองนะ คุณจะไปแบบหนักแบบเหนื่อยแบบชีวิตมันยากนะคะ สังเกตดูตัวเองไหม ทำไมหาเงินได้เยอะแต่ว่าหาเงินได้มาก แต่มันไปด้วยความเหนื่อยความยาก แล้วทำไมนะคะ สุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่จุดเดิม เพราะเรายังไม่ปลดล็อกจิตใต้สำนึกทุกคนค่ะมาเปลี่ยนความคิดแล้วก็ทัศนคติใหม่ จิตใต้สำนึกคืออดีตที่เราหล่อหลอมเป็นเรา แท้จริงแล้วเราไม่มีตัวตนนะคะ เราเป็นในแบบที่คนอื่น ที่จะบอกว่าเราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่ที่คนไม่เปลี่ยนเพราะอะไรรู้ไหม กลัวนะคะ กลัวที่จะแตกต่าง เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม